เฮ้ย เคยไหม อยากเริ่มออกกำลังกาย แต่สุดท้ายจบที่นอนดูซีรีส์อยู่ดี
ใช่เลย หรือแบบตั้งใจจะอ่านหนังสือทุกวัน แต่ก็เลื่อนไปเรื่อยจนไม่ได้เริ่มสักที
วันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับจากหนังสือขายดี Atomichabits ที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลก และมันง่ายกว่าที่คิดนะ
หลักง่าย ๆ คือ อยากเปลี่ยนนิสัยใหญ่ ๆ ให้เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ก่อน เริ่มในแบบที่ใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที เช่น อยากเริ่มอ่านหนังสือ ก็เริ่มจากแค่อ่านแค่ย่อหน้า อยากออกกำลังกาย ก็ใส่รองเท้าแล้วเดินรอบบ้านก่อน
เพราะแค่เริ่ม สมองเราจะเริ่มเปิดสวิตช์แล้วความต่อเนื่องจะตามมาเอง
และสูตรที่ทำให้สร้างนิสัยได้สำเร็จ เขาแนะนำว่าให้เราทำสี่อย่างนี้
ข้อแรกทำให้มันเห็นชัดๆ ไปเลย เช่น วางหนังสือไว้บนหมอน หรือวางรองเท้าผ้าใบไว้หน้าประตู
ข้อต่อมาทำให้น่าทำขึ้น เช่น เปิดซีรีส์เรื่องโปรดตอนวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง อย่างน้อย แทนที่เราจะนอนดูซีรีส์อยู่บนที่นอน เราก็ได้ทั้งดูซีรีส์และออกกำลังกายไปด้วยในตัว หรือชงกาแฟหอมๆตอนนั่งอ่านหนังสือ เราสามารถผูกสิ่งที่เราอยากทำและสิ่งที่ต้องทำเข้าด้วยกันได้
ต่อไปทำให้ง่ายที่สุดเข้าไว้ อย่าไปตั้งเป้าใหญ่เกิน เช่น อย่าคิดว่าจะอ่านวันละ สามสิบ หน้า คิดแค่ว่าจะหยิบหนังสือมาเปิดอ่านแค่หน้าเดียวพอ แล้ววันนั้นคุณอาจจะอ่านแค่หน้าเดียวก็ได้ ไม่เป็นอะไรเลย แต่สิ่งสำคัญของการสร้างนิสัยคือ ขอให้คุณทำทุกวันติดกันไปเรื่อย
และสุดท้ายทำให้รู้สึกดี เช่น ติดสติกเกอร์ทุกครั้งที่ทำได้ หรือชมตัวเองเบาๆว่า เก่งมากที่ไม่ขี้เกียจ
ๆจำไว้เลยนะทุกคน เปลี่ยนนิสัยไม่ต้องใช้แรงเยอะ แค่เริ่มจากเล็กๆทำบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตัวตนของเราเอง
ฟังแล้วลองเลือกสักนิสัยที่อยากเริ่ม แล้วใช้เทคนิคนี้ดู รับรองว่าชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจเนื้อหาเพิ่มเติม ก็ไปตามหาอ่านต่อได้ที่หนังสือ Atomichabits ได้เลยนะครับ รับรองว่าดีสุดๆ ไปเลย แล้วตอนหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันอีก กดติดตามไว้แล้วเจอกันตอนหน้านะครับ